สำหรับท่านที่สนใจเติมเงินเกม Diablo 4 ผมขอแนะนำร้าน Super Special Shop สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัย ถูกกว่าเติมเอง ไม่ต้องใช้ ID Password สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้ผมจะพามาดูว่า Necromancer สาย summon แท้ๆนะ pure summon นะครับ damage ที่เห็นเนี่ย เวลาเราเล่นเนี่ยมันลอยขึ้นมาเนี่ยปึ้ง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 เนี่ยมันมาจากไหนกันแน่ เดี๋ยวจะให้ดูตอนแรกก่อนนะ อันนี้จะเป็นตัวละครของผมนะครับ สิ่งที่ผมมีก็จะมี Bone Split นะ แล้วก็มี Decrepify Bone Storm นะครับ มี golem ตัวหนึ่งไว้แทงหน่อย แล้วก็มี Corpse Explosion เดี๋ยวจะดูกันว่าตัวผมเนี่ย แค่ตัวผมคนเดียวเนี่ย มันจะทำ damage ได้แค่ไหน กับไอ้ท่านี้และท่านี้ ซึ่ง Corpse Explosion ของผมเนี่ย พยายามดันเต็มที่แล้วนะ เลเวล 12 นะครับ damage 7,100 ถึง 8,600 แล้วยังมีไอ้แขนนี้อีก <laughs> คือนี่เต็มที่ของมันละเดี๋ยวไปดูนะครับ ผมเลือกมาที่นี่เพราะที่นี่มี พวกผีกู ผีกูมันเป็นตัวกระจอกกระจอก ผมอาจจะไม่ตาย ทางขวาเป็นแบทแมน โอ้โหหมีเนี่ยไม่อยากเจอเลยหมี เห็นไหมครับ ผมยิงเต็มที่ก็พัน 1,000 2,000เดี๋ยวผมล่อมันกลับมา โอเค damage ประมาณนี้เดี๋ยวดูอีกทีก็ได้นะครับ ผมก็มีแค่นี้แหละ มา ไม่เอาไม่เข้ากิจกรรม ไปหาที่อื่นต่อ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เราเห็นภาพแล้วนะ เนี่ยเต็มที่ก็ 50,000 นะเต็มที่ละ เดี๋ยวมาดูต่อว่าลูกน้องผมมันตีกันหนักแค่ไหน เอาแค่ ตัวนี้ก่อน เอาแค่ตัว skeleton ก่อน อ้าวเผลอเสกนี่ขึ้นมาด้วย นะครับลูกน้องจะตีอยู่ประมาณ 4,000 นะครับ 4,000 กว่า ไหนๆก็เอาตัวนี่ขึ้นมาเลยกัน อันนี้คือผมไม่ได้ช่วยมันนะ นะครับ 1,000 1,000 กว่า มีกัน10ตัวก็เอา ไป ช่วยกันไป ทีนี้ มาดูอีกแบบหนึ่ง อันนี้คือเมื่อมีผมช่วยเสริม แต่ผมจะเสริมแค่ skill 1เท่านั้นนะครับจะ ลงแค่ Decrepify แล้วก็ skill 1เห็นไหมครับ 150,000 มี 150,000 หลุดมานะ เห็นไหมครับ 90,000 70,000 100,000 130,000 โอเค กลับเข้าเมืองกัน เดี๋ยวผมจะเอาภาพช้าของฮิตแรงๆ จากที่ผมไปลงดันมาให้ดูอีกสัก 2-3 คลิปนะครับ
Spill cursed blood here amidst the bones of our ancestors, but I shall.
ทีนี้พอดูแล้วเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดจากตัวนี้นะครับตัวนี้ ถามว่า Necro Summoner เนี่ยไม่มีแหวนตัวนี้เล่นได้ไหมเล่นได้ เพราะว่าแหวนเนี่ยก่อนผมจะได้มาผมก็ได้มาตอนเลเวล น่าจะช่วงประมาณ70กว่านะครับผมก็ใช้ชีวิตแบบมีแค่ผมกับลูกน้องแล้วก็ Corpse Explosion ที่แรงแค่ประมาณ 50,000 เต็มที่มาตลอด ทีนี้ไอแหวนตัวเนี้ยมันทำงานยังไง เวลาผมตีติด lucky hit เวลาผมตีติด lucky hit hit มันมีโอกาสที่ 10% มีโอกาส 10% ที่ฮิตต่อไปของลูกน้องผมเนี่ย จะ add damage เข้าไปอีก 17,900 นะครับ นั่นแหละมันคือเหตุผลที่ทำไมอยู่ๆมันกระโดดมาไม่คี 4-5 หมื่นคีแสนกว่าคี200,000คี300,000 400,000มันมาจากลูกน้องผมเท่านั้นนะครับตัว Necro สาย summon เนี่ยมันแทบไม่มี damage อะไรเลยกับ monster ที่หลังๆเลือดมันเป็นล้านเนี่ย ดับ Corpse Explosion ผมเนี่ยระเบิดก็ได้แค่ 4-5 หมื่นนะครับดังนั้นหลักๆเนี่ยมันมาจาก ตัว ลูกน้องแล้วก็แหวนวงนี้แหละครับ ดังนั้นถ้าใครอยากจะ ไปต่อเนื่องให้มันได้ไกลขึ้นไกลขึ้นเนี่ยขาดไม่ได้นะ ขาดไม่ได้ถ้าขาดถามว่าถ้าขาดเล่นได้ไหมได้แต่มันช้าครับ เราจะไม่สามารถลง dungeon ที่มันสูงกว่าเลเวลตัวเองได้ไกลมากนักเราอาจจะลง dungeon ที่มันเทียบเท่ากับเลเวลตัวเองหรือว่า เกินกว่าเลเวลตัวเองไป1กับ2ให้มันสบายๆนะแล้วก็ตัวส่วน Necro เองเนี่ยมันต้องเสริม damage ในส่วนของ ตัว Corpse Explosion แล้วก็ลงเวททีๆหน่อยแล้วก็ต้องดูแลลูกน้องดีๆคอยฮิวให้มันด้วยนะมันถึงจะพอเป็นไปได้ ฮะเรียบร้อยนะครับ ก็มีบางคนสงสัยไงว่าเอ้ย summon สาย summon แท้เนี่ยมันรอดไหม ก็เนี่ยแหละครับผมสาย summon แท้ๆเลยไม่ใช่ summon บน spear นะ summon ก็คือผม summon นี่ก็คือ summon damage หลักผม damage รอง โอเคงั้นก็ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมกันพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ